สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงเรื่องที่มักจะมีหลายๆคนเนี่ยนะครับสอบถามกันเข้ามาบ่อยๆนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าผมมีทักษะ HTML CSS แล้วก็ JavaScript แล้วเนี่ยผมสามารถไปหาเงินได้ไหมนะครับหรือว่าไปทำงานได้ไหมนะครับจริงๆเนี่ยก็คือได้นะครับผมถ้าเกิดทุกคนมีทักษะ 3 ทักษะนี้แล้วนะก็คือสามารถใช้หาเงินได้นะครับทีเนี้ยก็จะพาทุกคนนะครับมาดูลักษณะงานที่ทุกคนสามารถไปรับทำได้นะครับจริงๆก็นี่เลยนะครับมาดูตัวอย่างนะ ลักษณะงานจริงๆมันก็คือการ convert design to code นั่นเองนะครับหรือว่าการแปลงหน้าเว็บดีไซน์เนี่ยหน้าเว็บที่เขาออกแบบมานะครับให้เป็นโค้ดนั่นเองนะครับหรือว่าให้เป็นเว็บจริงๆที่เราสามารถแบบคลิกได้นะครับเนี่ยที่เราสามารถ มีปฏิสัมพันธ์กับหน้าเว็บได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่านี่เป็น landing page นะครับเห็นไหมนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละก็คือจะเป็นลักษณะงานที่ถ้าเกิดว่าเราจะไปรับทำนะก็จะได้ประมาณนี้นะครับจริงๆมันจะมีแบบ ที่เราออกแบบเองแล้วก็เขียนโค้ดเองหรือว่าแบบที่2ก็คือลูกค้าเนี่ยเขามีดีไซน์ให้แล้วก็เราก็แค่เขียนโค้ดนะครับแปลงดีไซน์เป็นโค้ดนะก็จะมีแบบสองรูปแบบนะครับซึ่งรูปแบบที่1เนี่ยก็อาจจะราคาสูงหน่อยเพราะว่าเราทั้งดีไซน์ให้ใช่ไหมนะครับแล้วก็เขียนโค้ดให้นะครับซึ่งแบบที่2ก็คือ ลูกค้ามีดีไซน์ให้เราแค่ไปเขียนโค้ดอันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้คิดแพงเท่ากับทั้งดีไซน์แล้วก็เขียนโค้ดให้นะครับแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงานนะนะครับถามว่า rate ราคามันอยู่ช่วงประมาณไหนจริงๆที่ผมเคยรับมานะก็ประมาณ 2-5,000 ประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับความยากง่ายถ้าเกิดว่ามันต้องใช้เวลานะครับหรือมันมีหลายหน้าอะไรเงี้ยเราก็สามารถคิดเพิ่มราคาได้นะครับแต่ก็นี่เลยงานก็จะประมาณนี้เห็นไหม นี่นะฮะซึ่งหน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเขียน HTML นะครับสำหรับการวางโครงสร้างวางโครงสร้างหน้าเว็บนะครับแล้วก็2ก็คือการเขียน CSS ทำให้หน้าเว็บเนี่ยมีความสวยงามจัด Layout แล้วก็ทำ responsive นะครับแล้วก็3ก็คือใช้ JavaScript ในการเพิ่มลูกเล่นต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นี่ทุกคนจะเห็นว่าเว็บเนี่ยมันก็จะมีอย่างเช่นเป็น slider เป็น carousel ตรงนี้ใช่ไหมครับเราสามารถกดคลิกได้เลื่อนเลื่อนดูได้อะไรเงี้ยหรือว่าจะมีปุ่ม back to top กดปุ๊บแล้วก็เด้งเลื่อนขึ้นไปอะไรพวกนี้นะครับหรืออาจจะมีเนี่ยในส่วนของสไลด์ที่แบนเนอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมว่าเราก็จะได้ใช้ทั้ง3ตัวเลยนะครับเนี่ยเราก็ต้องมีความเชี่ยวชาญความรู้ความเข้าใจนะครับผมโอเคซึ่งเนี่ยแหละนะครับก็เป็นลักษณะงานที่ทุกคนจะได้ทำนะถ้าเกิดว่าทุกคนไปรับทำนะครับถ้าเกิดทุกคนมีทักษะ HTML CSS แล้วก็ JavaScript แล้วนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออันนี้เป็นแบบ landing page ก็คือเป็นหน้าเดียวใช่ไหมอีกแบบหนึ่งก็คือหลายหน้าอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าบางคนเนี่ยคือ เขาแค่ต้องการเป็นหน้าเว็บแค่แสดงข้อมูลหรือว่าสินค้าเฉยๆนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะเขียนโค้ด HTML CSS JavaScript ได้นะครับ หรือจริงๆเนี่ยอันนี้คืออยากจะพูดเสริมหน่อยก็คือ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะฮะอยากจะไปรับงานที่เป็นทำเว็บหลายหน้าแบบเนี้ยจริงๆ ส่วนมากที่เขานิยมใช้กันก็คือใช้เป็น WordPress หรือว่าเป็นระบบ CMS นะครับเป็นระบบในการจัดการเนื้อหาเว็บไซต์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้าเดียวก็คือนั่นแหละ เราสามารถใช้ HTML CSS JavaScript ได้ อันนี้จริงๆ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะรับงานแบบไหนแล้วก็จริงๆ มันขึ้นอยู่ที่เราเนี่ยแหละนะครับถ้าเราอยากจะรับงานเนี่ยอย่างเช่นเราก็เขียนไว้เลยให้ชัดเจนว่าเรารับงานในการแปลงดีไซน์แปลงเขาเรียกว่า convert design to code นะครับหรือว่าแปลงดีไซน์ให้เป็นหน้าเว็บนั่นแหละนะครับเราก็เขียนให้ชัดเจนว่าเทคโนโลยีที่เราใช้ก็คือใช้ HTML CSS แล้วก็ JavaScript นะครับหรือถ้าเรามีแบบว่ามีskill เพิ่มเติมเราอาจจะไปฝึกพวก library อย่างเช่น React JS Next.js อะไรพวกนี้ไว้ก็ได้นะครับเนี่ยเราก็เขียนให้ชัดเจนว่าเรารับทำแบบไหนบ้างใช้เป็นภาษาอะไรบ้างนะครับหรือว่าเนี่ยถ้าเราจะไปรับทำหน้าเว็บหลายๆหน้าเนี่ยเราอาจจะใช้เป็น WordPress ใช่ไหมมันเป็นตัวยอดนิยมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่เราทำเว็บหลายๆหน้าเนี่ยแน่นอนมันก็จะมีระบบอย่างเช่น การแบบทำหน้าใช่ไหมนะครับจัด layout หน้าต่างๆ แล้วก็การเพิ่มบทความอะไรพวกนี้ทำแบบ contact form อะไรพวกนี้มันก็จะดีกว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นระบบสำเร็จรูปอย่างเช่น WordPress นะครับก็นี่แหละนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะไปรับงานแบบไหนนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ เพราะว่าคืองานในการทำเว็บเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทนะครับ ทุกคนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเรา แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะไปทำงานแบบไหนนะครับเนี่ยบางคนก็อยากจะรับทำแค่เนี่ยเป็นการเขียนโค้ด HTML CSS JavaScript ใช่ไหมในการทำแบบเป็นหน้าเว็บเป็น template เว็บอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็สามารถไปรับทำได้นะครับหรืออาจจะไปรับทำหลาย ๆ หน้านะครับ จริง ๆ เนี่ยมีนะงานที่แบบว่าคือลูกค้าบางคนเนี่ยอยากจะได้เป็นแค่แบบหน้าประมาณสัก 3-4 หน้า5 หน้าอะไรเงี้ยนะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้เป็นระบบสำเร็จรูปก็คือไม่ได้ใช้เป็น WordPress ก็เขียนขึ้นมาเองเลยนะครับ โดยการใช้ HTML CSS JavaScript อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ แต่นั่นแหละส่วนมากที่อยากแนะนำก็คือใช้เป็น WordPress เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็มันง่ายกว่านะครับ แต่ข้อดีของการเขียนเองเนี่ยคือมันสามารถปรับแต่งหรือว่าเพิ่มเติมอะไรได้แบบตามที่เราต้องการเลยนะครับถ้าไปใช้พวกเว็บสำเร็จรูปอะไรเนี่ยในการ custom อะไรมันอาจจะต้องแบบคือต้องมีประสบการณ์นิดนึงนะครับในการใช้ template อะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ถ้าเราเขียนเองเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถเพิ่มอย่างเช่นเราอยากจะเพิ่มปุ่มเพิ่มอะไรเพิ่มเมนูเข้าไปนะครับแบบว่าจะเพิ่มลูกเล่นเพิ่มอะไรตรงไหนเนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย เพราะว่ามัน custom ได้ง่ายกว่านะครับโอเคนะ แต่จริงๆเนี่ยในการทำเว็บสำเร็จรูปเนี่ยเราก็สามารถเลือกธีมที่มัน custom ได้หลากหลายนะครับ ก็ต้องไปดูว่ามันมีธีมตัวไหนบ้างนะครับ จริงๆก็ง่ายทั้งคู่นะขึ้นอยู่กับว่าเราอยากไปรับทำแบบไหนนั่นแหละนะครับโอเคนะ ก็นี่นะครับทุกคนก็เป็นตัวอย่างนะครับ งานที่ ถ้าเกิดว่าเรามีทักษะ HTML CSS JavaScript นะ ก็คือทุกคนสามารถไปรับได้นะครับ คือตรงนี้อยากแนะนำทุกคนที่มีพื้นฐานนะครับ แล้วอยากจะเริ่มหาเงินนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีก็ลองหาดูนะครับ เพราะว่าทุกวันเนี่ยจริงๆงานพวกเนี้ยยังมีอยู่เรื่อยๆแหละนะครับ แต่ว่านั่นแหละ คือถ้าใครเพิ่งมาเริ่มเพิ่งมาเป็นฟรีแลนซ์มือใหม่เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาในการหาลูกค้านิดหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยคือหาช่องทางในการโปรโมตตัวเองนะครับ ตามกลุ่มหรือว่าตาม Facebook ตามอะไรพวกเนี้ยนะครับพยายามใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์นะครับ เราก็สามารถที่จะหาลูกค้าได้นะครับ ซึ่งถ้าเราได้ลูกค้าแล้วเนี่ยก็พยายามทำงานให้มันดีที่สุดนะครับ เพราะว่าความสำเร็จของการเป็นฟรีแลนซ์ก็คือลูกค้าเนี่ยกลับมาจ้างซ้ำนั่นเองนะครับ อันนี้คือความสำเร็จจริงๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครอยากฝึกนะอันนี้ผมแนะนำหน่อยนะครับ ก็คือจริงๆมันมีโปรแกรมหลายตัวนะครับ อย่างเช่น Photoshop หรือว่า Figma เนี่ยนะครับ จริงๆผมเชื่อว่าทุกวันเนี่ยเขาน่าจะนิยมใช้ Figma กันนะครับเนี่ยทุกคนก็สามารถมาดูตัวอย่างตามนี้ได้ แล้วก็เนี่ยอาจจะหา template อะไรใช้ในการฝึกก็ได้นะฮะฝึก skill ไประหว่างแบบรออะไรเงี้ย หรือจริงๆเนี่ยเราก็หาพวกนี้แหละฝึกไปนะครับ เป็นการเก็บประสบการณ์ในการเขียนโค้ดไปด้วย เพราะว่าเวลาเราไปเจองานเนี่ย เราจะได้แบบไม่แบบยังไงอะไม่กดดันไม่แบบเครียดว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมนะครับ จริงๆก็ฝึกไว้เลยเนี่ยเห็นไหมพามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น landing page UI kit นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างที่แบบว่าเป็นลักษณะงานเนี่ยฮะเราก็มาเนี่ยลองมาแกะ นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่แกะสิลองมาแบบลองเขียนโค้ดนะครับนี่ทำไปทีละส่วนเห็นไหม นะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยคือเราสามารถทำด้วย HTML CSS ได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นรูปภาพ เราเซฟแค่รูปภาพเนี่ยเห็นไหมส่วนตรงเนี้ยนะครับมาดูนะเนี่ยมันก็จะมีพวกเป็นรูปภาพกราฟิกอะไรพวกเนี้ยเราก็เซฟนะครับเซฟเป็นรูปเดียวเลยนะครับ อย่างเช่นส่วนอื่นๆก็เราสามารถใช้ CSS ทำได้เนี่ยปุ่มอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ใช้ CSS ทำได้นะครับยกเว้นรูปภาพ คือเอาจริงๆถ้าเราจะไปรับงานพวกเนี้ยเราแค่เซฟแค่รูปภาพก็พอหรือถ้าเราจะไปฝึกทำนะเราเซฟแค่รูปภาพพอนะครับเนี่ยพวก layout อะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถทำได้ด้วยHTML กับ CSS นะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มลูกเล่นให้กับเว็บไซต์ด้วย JavaScript อะไรพวกนี้นี่นะฮะ โอเคนะครับก็นี่แหละนะครับอยากจะมาแนะนำให้กับน้องๆหรือว่าใครก็ตามที่อยากจะลองเริ่มรับงานนะครับลองฝึกฝนพัฒนาทักษะในการเขียนโค้ดในการทำเว็บดูนะครับเพราะว่าก็อยากจะแนะนำว่าคือให้เริ่มจากแบบนี้ไปก่อนเริ่มจากงานที่มันไม่ต้องซับซ้อนมากอย่างเช่นเนี่ยการเขียนหน้าเว็บทำแบบเป็น landing page อะไรพวกนี้นะครับหรืออาจจะเป็นเว็บหลายๆหน้าอันนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะไปรับทำแบบไหนนะก็ลองไปพิจารณาดูนะครับโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับใครที่อยากจะลองเริ่มรับงานเขียนเว็บก็ลองรับแบบนี้เลยซึ่งจะบอกว่างานแบบนี้นะครับคือรวดเร็วนะทำจบได้คนเดียวแล้วก็รายได้ดีนะถ้าเกิดว่าเรามี งานมีลูกค้าเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละค่อยๆทำกันไปนะครับ โอเค หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ